ทุกคนค่ะ ซี อี โอ งามพริ้งคุณจ๊ะโอ๋นะคะ เขาก็ได้มีการเคลื่อนไหวหลังจากที่ถูกโยงเป็นมือที่สามของครอบครัวคุณหนุ่มกะลาค่ะ ซึ่งเธอเนี่ยก็ออกมาโพสต์ภาพแบบนี้นะคะ พร้อมกับแบบมีแคปชั่นบอกว่าตอบทุกประเด็นที่แบบสงสัยเปิดใจที่นี่ที่แรกแล้วก็มีหัวไมค์ข่าวสำนักต่างๆเต็มเลยคุณผู้ชม แต่ในฐานะที่เป็นนักข่าวเหมือนกันเนี่ยก็แบบยังงงๆอยู่นะว่าถ้าเป็นสื่อแบบ จริงๆหรือสื่อใหญ่ๆจะเบลอร์ทำไมก่อน ตกลงจะแบบตอบทุกข้อสงสัยแล้วเปิดใจจริงไหมหรือยังไง อันนี้เราคงต้องรอติดตามนะคะ ว่าเธอเนี่ยจะออกมาเปิดใจทางไหนยังไงอธิบายอะไร แต่ถ้าทำเพื่อสร้างกระแสเนี่ยโอ้โห น่าจะโดนทัวร์ลงหนักเหมือนกันนะ แต่ก็มีคอมเมนต์ต่างๆบอกว่า เอ๊ะ ตอนนี้ออกมาเคลื่อนไหวทำงานนู่นนี่นั่นปกติแล้ว เตรียมเงินสิบล้านไปให้กับทางภรรยาหลวงหรือเปล่า รวมถึงคอมเมนต์ต่างๆนานาเลยค่ะ งานนี้ก็ต้องจับตากันต่อไปนะคะ ว่าเธอเนี่ยจะชี้แจงอะไรยังไงที่ไหน แต่ก็เห็นแบบหลายกระแสข่าวนะ ช่องข่าวต่างๆเขาก็เริ่มลงมาบอกว่าเออเปิดใจที่นี่ที่แรก พอเข้าไปอ่านจริงๆมันก็ไม่เจอคุณผู้ชมค่ะว่าเปิดใจที่ไหน คิดเหมือนกันไหมคะ เอาไว้มีความคืบหน้ายังไงนะคะ MookPrim จะมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ